สนับสนุนโดยโรงแรมเซนต์เจมส์และบริษัทท็อปอัพพาวเวอร์ทีม
ครับกลับเข้ามาสู่ Direct Talk กันอีกครั้งนะครับ เข้ามาสู่ช่วงฝากไว้ให้คุณคิดกับอาจารย์เกรียงศักดิ์มณีใส Success Training ยังอยู่กับเรานะครับ เนื้อหายังมีอีกมากมายนะครับ ท่านอาจารย์ครับ ถ้าพูดถึงว่าในการอบรม Success Training เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เข้าคอร์สอบรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มคนที่อยู่อาชีพไหนยังไงครับ
เป็นอาชีพนักธุรกิจอิสระซะมาก
นักธุรกิจอิสระ
ใช่
นะครับอาจารย์หมายถึง
นะครับ เป็นทั้งธุรกิจขายตรง
ครับ
นะเป็นเจ้าของกิจการนะที่ไม่ได้ขึ้นกับหน่วยงานอะไรนะครับก็อยากจะเข้าร่วมการอบรม
ครับ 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 เพราะอะไรครับทำไมถึงคนกลุ่มนี้ถึงชอบที่จะเข้าคอร์สแบบนี้ครับ
นะ เขาต้องการประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ใช่
ครับ
นะในความสำเร็จของเขาเนี่ยมันจะ เรียกว่าไม่มีกรอบ
อือฮึครับ
นะเรียกว่ายิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่ยิ่งดีเช่นเหมือนกับว่าคุณต้องการเงิน100
อ่า
ล้านไหมต้องการ
ครับ
พันล้านไหมต้องการเท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดีเห็นไหม
อ่า อืม ครับ
ฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นบุคคลที่มีความต้องการไม่มีขีดจำกัด
ครับ ครับ
นะต้องการใช้ศักยภาพตัวเองได้มากที่สุด
อือฮึไม่ต้องการสร้างกรอบให้กับตัวเอง
ประมาณนั้นนะอาจจะเรียกว่ากรอบถ้าเป็นกฎระเบียบวินัยอันนี้มีอยู่แล้วนี่นะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของเขานะครับ
อ่าครับ ครับ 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 นั้นหมายถึงกรอบของความสำเร็จไม่มีข้อจำกัด
กฎ ใช่
อ่า ครับ
ใช่ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี
อืม ครับ
อะไรเหล่านี้ครับซึ่งมันเป็นแรงขับทำให้เขาเนี่ยอยากจะค้นหาค้นพบเส้นทางลัด
อืม ครับ อ่าเส้นทางลัด
อะไรที่จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยเป็นปึกแผ่นได้เร็วที่สุด
ครับ
เขาจะทำอย่างไรให้ชีวิตเขานั้นเนี่ย เกิดความมั่นคงเกิดความมั่งคั่ง
ครับ
ในทุกรูปแบบ
ครับ
ร่างกายก็แข็งแรงหลายคนประสบความสำเร็จทางการเงินแต่ร่างกายเสื่อมโทรมลง
อือฮึ อือฮึ อ่าใช่
เพราะเอาร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยไปทำงานเพื่อหาเงินพอได้เงินมาก็เอามารักษาตัว
อ่า อ่ะหมดอีก <laughs> ครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะฮะหรือว่าระหว่างไปหาเงินร่างกายก็ทรุดโทรมลงจิตใจก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเครียด
ครับ ครับอืม
ครอบครัวล่มสลายก็มีเยอะ
อืม ครับ
แบบนี้ครับแล้วกลายเป็นว่าสังคมก็ประณาม
อืมอืม ครับ
คุณนี่เอาแต่งานมากเกินไปเป็นคนบ้างาน
อืม
จนลืมครอบครัว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ทำเพื่อครอบครัวนั่นแหละ
อ่าฮะ
เขาก็ตั้งใจทำเพื่อลูกเขานั่นแหละเขาก็ตั้งใจทำเพื่อสามีเพื่อภรรยานั่นแหละ
ครับ อืม
แต่กลับกลายเป็นว่ามุมมันต่างไป
ครับ
เนี่ยจิตใจก็รู้สึกว่ามันไม่มีกำลังใจ
อืม ครับ
จะหากำลังใจจากที่ไหน ใน Success Training เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เขาเนี่ยค้นหาว่า
อืม
จุดการพักผ่อนด้านจิตใจของคุณคืออะไร
อือฮึ
คุณจะผ่อนคลายได้อย่างไร
ครับ อ่าฮะ
เนี่ย
อืม
นะ
อืม ถ้าพูดถึงธุรกิจนี้นะครับ อุปสรรคมีไหมครับที่ทำให้ธุรกิจเนี้ยคือดำเนินไปได้อย่างเรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมีไหมครับ
ก็มีครับอุปสรรคเนี่ยก็คือมันมีอยู่ว่า ในผู้จัดคอร์สอบรมเองเนี่ยก็มีความคิดความฝันความอ่านของตัวเองเหมือนกันนะครับว่าอยากจัดคอร์สในรูปแบบอะไรๆนะครับ
ครับ อือฮึ อ่า ครับ
แต่ว่าเมื่อไปทำงานกับหน่วยงานต่างๆก็มันก็มีกรอบอีก
อ๋อ
นะอุปสรรคตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักจิตวิทยาหรือว่านักจัดอบรมแบบนี้
อ่า ครับ ครับ
ก็รู้สึกเบื่อ
อืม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 
ไม่อยากทำแล้วเพราะทำไปทำไปมันไม่ได้สามารถช่วยคน
ครับ
ให้ไร้ขีดจำกัดได้เหมือนกับตัวเองที่ถูกพัฒนามา
ครับ ครับ อืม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 
มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ผู้ที่จบการศึกษามาก็อยากจะทำงานในสายอาชีพ
ครับ
ในสายที่ตัวเองจบการศึกษามารู้ว่าทำให้มันประสบความสำเร็จสูงสุด
อืมฮึ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าระหว่างทำไปทำไปทำไปมันถูกกรอบบางอย่าง
ครับ
กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาบ้าง
อ่ากำหนดกฎอืม
ภายในจิตก็ลดระดับลง นั่นก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืมอืมอืม
ผู้จัดเอง
อ๋อ
วิทยากรเอง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือทีม
ครับ
ที่จะเข้าใจกันอย่างดี
ทีมผู้อบรม
ทีมผู้จัดใช่ครับที่จะมาร่วมมือกับทางวิทยากร
ผู้จัดอืม อ๋อ
เพื่อจะนำพาผู้เข้าอบรมเนี่ย
ครับ
นะผ่านแต่ละเกมแต่ละด่านเพื่อไปบรรลุเป้าหมาย
ครับ อืมฮึ
ตามเป้า
อืมอืมอืม
สอนโดยไม่ได้สอน
ครับ
แนะนำโดยไม่ได้แนะนำ
อืม
เกิดกระบวนการค้นคว้าและค้นหาและค้นพบด้วยตัวเขาเอง
อาจารย์กำลัง อืม อืมอาจารย์กำลังพูดถึงว่าบุคลากรด้านนี้ขาดแคลนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
นะว่ามันต้องเสียสละด้วย
ครับ
นะต้องจริงจังด้วย
ครับ
นะก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะจริงๆก็คือในส่วนของบุคลากรนี่แหละครับสำคัญ
อืม ครับ ถ้าพูดถึงตัวแปรที่จะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จอาจารย์คิดว่าคืออะไรครับ
ตัวแปรที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคือว่า ถ้าในประเทศเราก็ดีหรือว่าในหน่วยงานของในแต่ละส่วน
ครับ
ถ้าเกิดว่า คือบุคคลที่มาเข้า
อ่า
นะบุคคลที่มาเข้าเนี่ยจะส่งผล
ครับ อือฮึ
นะถ้าเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายสาขาอาชีพ
ครับ
เช่นเขาได้มีโอกาสเข้าคือผมอย่างนี้ครับมีโอกาสได้จัดคอร์สในหลายรูปแบบเฉพาะหน่วยงาน
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เปิดโอเพนเลยกว้างทุกสาขาอาชีพเข้าได้หมด
อ่า อ๋อ
ตั้งแต่อายุ18ไปจนถึงคุณแข็งแรงอ่ะ90 ก็มีมาเข้า
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะเป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในองค์กรเดียวกันว่างั้นมารวมกันอยู่ตรงนี้
ถูกมารวมกันอยู่ตรงนี้
ครับ
ต่างชาติต่างภาษาก็มารวมกันอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เกิดความหลากหลายทางอายุ
ครับ
ต่างศักดิ์
ครับ
ทางการศึกษา
ครับ
นะฮะ แนวคิดก็ต่างกัน
ครับ
รูปแบบการใช้ชีวิตก็ต่างกันคนภาคใต้คนภาคอีสานคนภาคเหนือ
อือฮึ ครับ
มารวมกันอยู่ในห้องเดียวกันใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2 วัน
อือฮึ
ตัวนี้ทะลุกำแพง
อืมอืม
นะผมไปงานที่ไต้หวันก็ดีไปงานที่เมืองต่างประเทศที่อเมริกาก็ดี
ครับ ครับ
งานที่มีคนหลากหลายเนี่ย
ครับ
จะส่งผลต่อผู้เข้าอบรมสูงมาก
อืมอืมอืม
แต่นักจัดอบรมหลายหลายท่านไม่มีโอกาส
ครับ
ยังไม่มีโอกาส ที่จะเปิดโอเพนแล้วให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาได้มาก
อ๋อ
ซึ่งเขารู้ดีว่าถ้าเปิดโอเพนแล้วทุกคนสาขาอาชีพต่างๆมารวมกันปั๊บเนี่ย
ครับ
ผู้ได้ประโยชน์สูงสุดคือผู้เข้า
อ่าผู้เข้าอบรม
นี่แหละครับ วิทยากรอยากทำ
อืม อ๋อครับ
ตรงนี้นะครับตัวแปรที่สำคัญคือถ้าเป็นคอร์สที่หลายสาขาอาชีพมาเข้าปุ๊บ
อืมอืมอืม ครับ
บุคคลเหล่านั้นไปประสบความสำเร็จ
อืมฮึ
คอร์สก็จะประสบความสำเร็จไปในตัว
ครับ
เพราะคอร์สตั้งเป้าอะไร ต้องการให้ผู้มาประสบความสุขประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ อ๋อครับ
นี่
เท่ากับว่าคือถ้าพูดถึงว่าคอร์สอบรมในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นคอร์ส open แล้วเนี่ยคือเรียกว่าเนื้อหาสาระอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าความเข้มข้นนั้นจะมีมากกว่าหรือเปล่าครับ
โอ้มากมายมหาศาลครับ
ครับ
ไร้ขีดจำกัด
อืมอืมอืม
คุณจะได้พบในสิ่งที่คุณไม่เคยพบมาก่อนคุณจะได้เห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมฮึ ครับ
ก็คือในตัวตนของคุณและที่คุณจะค้นพบนั่นเอง
อืม อืมฮึ
ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่คุณ
อืม ครับ
นั่นเอง
เอ๊ะถ้าอย่างนี้มีคนสนใจอยากจะเข้าคอร์สอบรม Success Training เร็วๆนี้มี การอบรมยังไงบ้างครับ
ในเร็วๆนี้เนี่ย ถ้าเป็นคอร์สที่สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับเราจะมีจัดในกลางเดือนมิถุนายน
ครับ มิถุนายนครับ
นะฮะเราใช้ชื่อว่า New Vision Success Training
ครับ New Vision Success Training นะครับ
ครับ New ความคิดใหม่ Vision วิสัยทัศน์ใหม่
ครับ ครับ
นะ
อือฮึ
เกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิต
ครับ
มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นคำตอบให้คุณนั่นแหละ
อืม
นะว่าถ้าคุณยังมีคำถามตัวคุณว่าแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิต แล้วยังตอบไม่ได้ยังไม่ชัดเจน
อ่ะ อือฮึ
คุณอยู่ในข่ายที่ควรมา New Vision Success Training
อืม
กลางเดือนมิถุนายน เราจะเปิดโอเพนทุกสาขาอาชีพเข้าได้หมด
ครับ
นะที่กรุงเทพมหานคร
อืม อ๋อครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ
นะฮะ เปิดรับสมัครครับ
ครับชื่อคอร์สขออีกทีนะครับ
New Vision Success Training
New Vision Success Training นะครับท่านผู้ชมนะครับกลางเดือนมิถุนายน
กลางเดือนมิถุนายนนะฮะ
นะครับ ในฐานะที่เป็นวิทยากร ทำให้เรียกว่าทำให้ผู้คนประสบความสำเร็จมามากมายนะครับวันนี้อาจารย์เกรียงศักดิ์มีข้อคิดหรืออะไรที่จะฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับในส่วนของความสำเร็จความสุขเนี่ยผมเชื่อว่านะครับความสุขของคนในองค์กรเรานั่นแหละนะครับที่ทำให้บริษัทเรานั้น หรือประเทศชาติเรานั้นประสบความสำเร็จ
อืม
นะฮะ ชีวิตที่มีความสุขนั้นจะสามารถสร้างอะไรมหัศจรรย์ได้มากมายนะฮะ
อือฮึ
ผมขอยกคำกล่าวของนโปเลียนฮิลมานะ
ครับ
สิ่งที่พวกเราค้นหาจากโลกนี้ก็คือ ความสำเร็จที่เริ่มจากกำลังใจของมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการตัดสินจากสภาพจิตใจของมนุษย์ นี่เป็นบทความหนึ่งของนโปเลียนฮิลที่เขาเขียนเกี่ยวกับปรัชญาความสำเร็จ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
นี่เป็นส่วนของวรรคหนึ่ง
อือฮึ
นะส่วนอีกที่เหลือไปติดตามกันใน New Vision Success Training
อ่า อ่าครับผมอือฮึ
นะ สิ่งที่พวกเราค้นหาจากโลกนี้ก็คือ
ครับ
ความสำเร็จที่เริ่มจากกำลังใจของมนุษย์
ความสำเร็จที่เริ่มจากกำลังใจของมนุษย์นะครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการตัดสิน
การตัดสิน
จากสภาพจิตใจของมนุษย์
อืมครับ
นะมันจะมีประเทศไทยจะมีคำว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่
ยากอ่าอืมครับผม
ยากนั่นแหละครับ ผู้ประกอบการทั้งหลายหรือว่าตัวคุณเองก็จะมีโอกาสได้สำรวจว่าแล้วเรา
ครับ
สร้างครอบครัวบ้านเราเป็นแบบไหน
อือฮึ อ่า
บริษัทของเราเป็นที่อยู่แบบมีความสุขแบบไหน
อืม
หรือว่าเป็นที่ที่เราค้นพบว่าเฮ้ยครับที่อยู่
ยากพนักงานมีความรู้สึกว่ามันครับมันเรียกว่าคับใจเหลือเกิน
ครับ ใช่ไหม อะไรจะมองนั้นนะครับ ก็อาจจะ
<laughs> ครับ
ทันเวลา
ครับ
ซึ่งพนักงานดีๆ หรือว่าเจ้าหน้าที่ดีๆ ที่จะทำงาน แล้วมีประสิทธิภาพแล้วอยู่กับเรามานานจนรู้กันแล้วเนี่ยเข้าขากันแล้วก็เถอะถ้าเป็นฟุตบอลหรือว่าเป็นกีฬานี่ก็เรียกว่าเข้าทีมกันแล้ว
ครับ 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 อืมครับ
หายาก
อืมอืม
นะคนใหม่อาจจะถูกหน่อย
อืมฮึ
ราคาเริ่มต้นในการน่าจ่ายแต่ว่าก็ต้องมาฝึกกันอีก
อืมฮึ ครับ
แต่คนที่ทำกำไรคือคนที่มีประสบการณ์
อืม อืม
แต่ถ้าเขามีความสุขครับเขาจะทำกำไรให้กับชีวิตเขาได้มาก
อืมฮึ
และนั่นหมายความว่ากำไรของบริษัทก็จะมากขึ้นด้วย
อืมครับครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของ ธุรกิจ Success Training นะครับวันนี้อาจารย์เกรียงศักดิ์มณีใสนะครับก็เรียกว่าให้เรื่องราวนะครับมาแนะนำแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือว่า New Vision Success Training คอร์สอบรมนะครับ ซึ่งจะเปิดกลางเดือน กรกฎาคมนี้นะครับ
มิถุนาย
มิถุนายนนะครับ
นครับ
มิถุนายนนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวอะไรมากมายที่อาจารย์พูดมานะครับ หลายคนที่กำลังมองหาความสำเร็จ ก็สนใจคอร์สนี้ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เกรียงศักดิ์มณีใสกรรมการผู้จัดการบริษัท Success Worldwide Group นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรายังอยู่กับ Direct Talk เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
ช่วงของดีมีมาบอก
ประเด็นที่น่าจับตาดูและน่าสนใจก็เป็นเรื่องของการขอ ตราสัญลักษณ์สคบซึ่งนโยบายนี้ได้ดำริขึ้นในยุคของท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลเป็นรัฐมนตรีถึงปัจจุบันท่านจิรชัยมูลทองโล่ยเป็นเลขาธิการสคบก็ได้สานต่อนโยบายต่อมา โดยประเด็นและเงื่อนไขโดยสรุปณปัจจุบันและเป็นประเด็นที่น่าจับตามองก็คือเรื่องผู้ขอใบอนุญาตจากสมาชิกในสมาคมใดสมาคมหนึ่งซึ่งปัจจุบันมีอยู่4สมาคมและ ก็มีบริษัทไม่ถึง100บริษัทที่เป็นสมาชิกอยู่ในขณะที่ผู้ประกอบการอีกจำนวนหนึ่งที่จดทะเบียนกับสคบประมาณ800บริษัทก็คงจะเหลืออยู่ประมาณถึง500บริษัทที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกในบริษัทใดบริษัทหนึ่งถ้าเกิดประเด็นนี้จะต้องดำเนินการตามเงื่อนไขนี้แล้วอีก กลุ่มนี้จะต้องสมัครเป็นสมาชิกถ้าเกิดว่าใน 400-500 บริษัทไม่ยอมที่ จะสมัครเป็นสมาชิกสมาคมใดสมาคมหนึ่งเลยนี่ ในประเด็นนี้เนี่ยก็หมายความว่าการขอตราสัญลักษณ์นี้จะหมดสิทธิ์ไปหรือไม่หรือว่า ทางสคบหรือว่าผู้ประกอบการจะมีทางออกร่วมกันในประเด็นนี้อย่างไร ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามอง
สนับสนุนโดยโรงแรมเซนต์เจมส์และบริษัทท็อปอัพพาวเวอร์ทีม